สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาที่จังหวัดพระตะบองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาอาจารย์เก่งๆที่นี่นะครับ กำลังตามหาอาจารย์เก่งๆด้านไสยเวทด้านมนต์ดำที่นี่เลยครับที่ผมก็บุกมาถึงที่พระตะบองนะครับ จะไปหาอาจารย์เห็นเขาบอกว่าอาจารย์คนนี้เก่งมากนะฮะ ด้านเสน่ห์ด้านสริกาด้านอะไรค้าขาย ตรงนี้นะครับ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่จังหวัดพระตะบองนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่นอกเมืองนะครับ ครับผมท่านผู้ชมครับตามผมมานะครับ วันนี้ หมู่บ้านจามนะครับ ที่พระตะบองนะครับ วันนี้เราหลากหลายเลยนะฮะมาหาครูหน่อย นะครับ เดี๋ยวเข้ามาแล้ว ตอนนี้อยู่บ้านครู ดู ครับผมนี่คือโบสถ์นะครับที่เห็นข้างหน้านะฮะ เลยมาหาครูหน่อยครับผม ตอนนี้เราเราได้มาถึงบ้านอาจารย์ครูเสน่ห์สายอิสลามนะครับ ที่ประเทศกัมพูชานะครับที่ประเทศเขมรนะครับ ตอนนี้เราได้มาตามผมมาเลยนะฮะ ครูเสน่ห์ครูอะไรนะฮะครูทำเสน่ห์อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจออาจารย์เลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตามผมมาครับ ตอนนี้เรา ครูเออครูอิสลามนะวันนี้ตามผมมาเลยนะอาจารย์เสน่ห์อิสลาม จาม พันสบองนะ ครับผม อ๋อเขาบอกให้รอที่นี่นะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะไปหาอาจารย์นะครับ ยินดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราได้มาพบสิ่งที่ดีๆนะฮะอันนี้อิสลามนะฮะหมู่บ้านอิสลามครูเสน่ห์ที่รับทำเสน่ห์ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ท่านดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างนะฮะวันนี้สวัสดีครับ